สวัสดีค่ะเจอช่องคุณพิงเจแปนนะคะ ตอนนี้ก็ตอน5:30ของประเทศญี่ปุ่นที่เกียวโตนะคะ คุณพิงตอนนี้มาทานอาหารอินเดียค่ะ แต่คือเดี๋ยวให้ดูนะคะ อาหารอินเดียค่ะ ย้อนแสงหน่อยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ อาหารอินเดียใกล้บ้านค่ะ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะหลบให้ค่ะ ไปกันข้างในค่ะ ภายในร้านข้างในนะคะ มีชั้น2เลยค่ะ แต่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกค่ะ ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วที่มานะคะ มาทานกันค่ะ สวัสดีค่ะเจช่องคุณพิงเจแปนนะคะ ตอนนี้คุณพิงก็อยู่ร้านอาหารอินเดียค่ะ เรามาทานอาหารอินเดียกันค่ะมากัน3คนนะคะ ตอนนี้ก็ได้สลัดนะคะ เป็นเสิร์ฟออเดอร์นะคะ แล้วก็กำลังสั่งเครื่องดื่มกันค่ะ มากินกันค่ะ ภายในร้านอาหารอินเดียนะคะทุกคนเราสั่งเครื่องดื่มแล้วค่ะ
はい。どうぞ。
グラスに氷だけもらえます？
これだけ。はい、どうも。
คุณนี้สั่ง ให้โอกาสั่งคำไป
乾杯。
それミルク。ヨーグルト。
はい、どうぞ。
มาค่ะ มาดื่มกันมากินกันเด้อค่ะ คำปายค่ะ
どうぞ。
ชีสนันเซตนะคะของคุณพิงค์
どうも。
หันมาทางนี้ค่ะ ว้าวชีสนัง ชีสนังนะคะ แล้วก็มีไก่นะคะ คือ dinner set ค่ะ ของคุณพิงค์ค่ะแล้วของคุณนี้นะคะ คุณนี้ เยอะ
うん、シンプル。
อยู่ โอกาซังจะได้เนี่ย
うん。
ว้าว นังชีสนังนะคะ ชีสแน่นๆเลยค่ะทุกๆคน ว้าวอย่างอ้วนเลยค่ะ
で、
ของออกาสั่งมาแล้วค่ะ
どうつけて食べるの？それとも、
あ、そのままでもいい。
これつけても
ของออกาสั่งก็จะมีไก่ทอดแล้วก็
あ、そのまま。
そのままで。
はい。
ผัก
美味しいつけ麺。
คาเลผักนะคะ
どうも。
はい。
ค่ะทุกๆคนของคุณพิงค์นะคะ ก็จะเป็น chicken คาเลเผ็ด มันเผ็ดอันดับสุดท้ายเผ็ดที่สุดค่ะเผ็ดที่สุดในร้านเลยค่ะ มาค่ะมากินกันนะคะ ชีสค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีไก่ทอดแบบเผ็ดนะคะ แล้วก็จะมี ผักดองค่ะ ไอเนี้ยเนนามเนม พับพับพับปะ ลองชิมนะคะ ชิมกับ อร่อยมากเลย เผ็ดเลยอร่อยค่ะ ชีสนี่อร่อยมาก นางชีส
パパド。
พาพาโด
うん。
พาพาโด เดี๋ยวเรามาเอานางชีสต่อค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ
辛ないか？
ちょっと辛いけど。
食べられるか？
ร้อนค่ะ
うん、食べられるよ。
普通、中辛。
あ、そう。
อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวต้องไปชิมของคุณพี่ของโอก้าสั่งด้วยนะคะ
こんな感じ。
นางชีสค่ะทุกคน มาค่ะ นี่เผ็ดอันดับเต็มๆเลยนะคะ
やばい。
ให้สิมาเซงอาริกาโตโกไซมา มาค่ะ ว้าว
チーズすごいね。
มาแล้วค่ะ
俺今ちょっとするわ。
อร่อยมากเลยค่ะชีส หนังกับชีส เดี๋ยวมาลองไก่นะคะ อร่อย ไปจิ้มกันนิดอ่ะ อร่อยมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะของคุณพิงค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
いや、食べんやったらオーダーするで言うてんやんか。
いや、別にも
ของคุณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือโอก้าสั่งนะคะ ว้าว จำค่ะทุกๆคนเราก็อิ่มเรียบร้อยรอคุณครูนี้ไปเอารถมารับพวกเรานะคะ ตอนนี้ก็ยังรอข้างนอกหนาวค่ะ รออยู่ในร้านนะคะ
う。ピンクちゃん、顔がちょっと小さなったな。
โอกาซังฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะโอกาซังอาริกาโตโกไซมาซื้อบ๊ายบายบ๊ายบายโอกาซัง
バイバイ。
บ๊ายบายมาตาเยโรชิกุเนไงชิมาคือบอกโอกซังบอกว่ามาตาเยโรชิกุเนไงชิมาว่าฝากทุกคนก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะเขามาออกมาส่งข้างนอกนะคะ ก็กำลังจะกลับบ้านกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องคุณพิงเจแปนขอบคุณค่ะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ